สวัสดีค่ะทุกคน ตลกอ่ะ สวัสดีค่ะ ป่วยเหรอ ป่วยค่ะทุกคน ไม่รอดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีว่าวันอาทิตย์ค่ะทุกคนซ้อม เช้าถึงดึกใช่ไหม แล้วก็เลยแบบว่าเลิกดึก แล้วก็เลยนอนดึกค่ะ แล้วอะไรอีก หนูลืมว่าหนูถ่ายงานวันไหน ไม่วันจันทร์ก็ วันจันทร์ค่ะทุกคน วันจันทร์มีไปงานต่อที่หนูบอกทุกคนว่า <coughs> หนูอ่ะ เอ้ย มีไปงานต่อค่ะทุกคน แต่ว่ามีไปงานสักงานหนึ่งแล้วก็ต้องตื่นเช้ามาก็คือทุกช็อตว่าจะเลิกใช่ไหม แล้วหนูก็จะกินข้าวก็จะกลับบ้าน แล้วก็ ตอนนั้นก็นอนประมาณน่าจะเที่ยงคืนค่ะทุกคน แล้วก็ วันต่อมาหนูต้องตื่นตี 4ก็เลยแบบว่าได้นอนนิดเดียว ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้นอน <laughs> ได้นอนตี 4ค่ะ เพราะต้องตื่นขึ้นมาแบบว่า แต่งหน้าทำผมกว่าจะออกจากบ้านไปถึงที่หอ รถออกประมาณ 7 โมงเช้าค่ะทุกคน แบบงานเช้าก็เลยแบบว่า <laughs> ใช่ว่าพี่เวอร์เอามาบ่อยเยอะนอนเยอะได้เลยค่ะ แล้วหนูก็ไปถ่ายงาน ถ่ายตั้งแต่แบบเช้าถึงบ่ายประมาณนี้ แล้วมันถ่ายแบบแดดแบบแดดเลยอะทุกคนแดด ทุกคนคิดสภาพแดดตอนกลางวันนะฮะ ประมาณนั้นเลย แล้วมันแบบพอแดดเสร็จก็เข้าที่เย็น แล้วก็ออกไปแดดใหม่ แล้วก็เข้าที่เย็นเองมันก็เลยแบบร้อนๆหนาวๆ ก็เลยเป็นไข้แดดค่ะทุกคน ฮะ ก็ นั่นแหละหนูเป็นไข้แดดใช่ค่ะทุกคนแต่ว่ากลับมาก็ต้องมาซ้อมต่อเพราะว่า ถ้าไม่ซ้อมต่อ อ๋อ มี fitting ชุดอะไรนี้แต่ว่าหนูก็ตอนเย็นหนูก็มีซ้อมแต่หนูลาไปเพราะว่าแบบป่วยกระทันหันพอหนูกลับตอนแรกตอนที่ถ่ายงานไม่ได้เป็นอะไรค่ะทุกคนแต่พอกลับมาเสร็จปุ๊บคือมันนอนดึกตื่นเช้าใช่ไหมก็เลยมานอนพอนอนเสร็จตื่นมาเริ่มมีอาการค่ะเริ่มแบบตัวร้อนมีไข้อะไรนี้แล้วก็ เริ่มมึนหัว ก็เลยแบบขอลาเพราะจริงๆต้องซ้อมเต้น Rumor หนูก็เลยรู้ว่าไม่ไหวแน่ๆก็เลยบอกว่าขอลาได้ไหมคะแล้วก็ยังไงพรุ่งนี้ต้องมีซ้อมอีกคือวันอังคารมีซ้อมต่อวันอังคารต้องซ้อมต้องหยุดเพราะว่ามีซ้อม ตั้งแต่เที่ยงถึง5 ทุ่ม ก็เลยต้องหยุด ก็เลยต้อง เนี่ยซื้อผ้าเย็นมาแปะหัว วันนี้หนูก็ไปโรงเรียนมาค่ะทุกคนเพราะว่าหนูก็ไม่อยากหยุดแล้วเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้อาทิตย์นี้หนูหยุดไปจันทร์อังคารใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้หนูก็ต้องหยุดอีกค่ะทุกคน พรุ่งนี้หนูต้องหยุดอีกเพราะพรุ่งนี้หนูมีไปงานอีกแล้วก็เย็นกลับมาซ้อมมีอัดเสียงอีก แล้วหนูไม่รู้ว่าหนูจะอัดเสียงใหม่ไหวไหมคะทุกคนดูเสียงหนูค่ะ หนูก็เลยแบบว่ากะตอนแรกกะว่าจะมา ทักทายทุกคนมาไลฟ์ say hello หน่อยตอนแรกกะว่าพักอาทิตย์เดียวเสร็จแล้วก็กลับมาไลฟ์สรุปไม่ไหวฮะ ทำไมขึ้นชื่อไลฟ์ว่าไม่รอดไม่สบายเหรอใช่ค่ะ หนูก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ เลยวันนี้ก็มาไลฟ์สักหน่อยอาการดีขึ้นแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปทำงานต่อวันนี้หนูก็ไปโรงเรียนแล้วทีนี้หนูก็ยังตัวร้อนๆอยู่ค่ะแล้วเพื่อนก็บอกสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่สบาย จี <laughs> ดูก็ เป็นไข้แดดค่ะทุกคน แล้วช่วงนี้เหมือนประมาณว่านอนน้อยด้วยก็เลยภูมิตกก็เลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่วันนี้ก็ไปเรียนเพราะว่าไม่อยาก แบบหยุดเยอะค่ะเพราะแบบถ้าไม่จำเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่อยากหยุดนอกจากแบบมีงานจริงๆมีซ้อมจริงๆที่แบบว่าเราอะไรไม่ได้แล้วก็ลาเราก็ไม่อยากลาค่ะวันนี้หนูก็เลยไปเรียน เพื่อนเลยบอกว่าไหวไหมไม่ไหวดูจ้าไม่ไหวเลยเพื่อนบอกไม่ไหวกลับบ้านเถอะ แล้วพวกนี้หนูต้องหยุดอีกเพราะหนูมีงานอีกค่ะทุกคน แล้วช่วงนี้แบบมีซ้อมเยอะมากเพราะแบบมีหลายโปรเจกต์มากเลยแล้วก็ขนาดซ้อมเยอะขนาดนี้ มันยังแบบซ้อมแทบจะไม่พอเลยค่ะทุกคน รักษาสุขภาพนะคะพักผ่อนเยอะขอบคุณค่ะทุกคนแล้วเวลาหนูไปซ้อมใช่ไหมคะทุกคนหนูก็ ต้องใส่แมสเพราะหนูกลัวว่าจะไปแพร่เชื้อให้กับทุกคน ก็แบบ แรกๆหนูไอเยอะมากแต่ช่วงนี้ก็มีแบบไอเป็นบางช่วง หนูก็ถ้าแบบโดนไออย่างเงี้ยก็จะไม่ไหวหนู คุณแม่เลยซื้อ สิ่งนี้มาให้ค่ะทุกคนทุกคนให้ทายว่ามันคืออะไรคะ ให้ทุกคนดู ให้ทุกคนดูว่ามัน คืออะไร วันนี้นอนเลยนะคะมีอาการนะมีค่ะแล้วหนูจับตัวเพื่อนเพื่อนบอกว่า หนูบอกทำไมเพื่อนตัวเย็นจังเพื่อนบอกไม่ใช่เพื่อนตัวเย็นแต่หนูว่าตัวร้อน <laughs> ออกซิเจนว้าย เก่งมากเป็นออกซิเจนค่ะทุกคนเอาไว้สำหรับแบบว่า พอแบบ แบบว่าพอพักไม่ใช่พอแบบหนูซ้อมเต้นนี้ใช่ไหมหนูใส่แมสหนูอาจขาดอากาศหายใจ ก็เลย ซื้ออันนี้มาให้ หนูทำให้ดู มาทำแบบนี้ใช่ไหม ช่วยให้หายใจดีขึ้นค่ะทุกคน บอกพี่เชอร์คือที่จริงอ่ะมันหยุดได้แต่หนูไม่อยากหยุดค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าหนูหยุดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยหนูมาต่อไม่ทันค่ะทุกคนเพราะว่า แบบยังไงอ่ะมัน อย่างเช่นเพลงนึงอย่างเงี้ยซ้อมแค่2 วัน ทุกคน มันซ้อมแบบมันช่วงเนี้ยช่วงเวลาแทบจะแบบมีซ้อมไม่พอแล้วก็เลยแบบว่าถ้าหยุดอย่างเงี้ยถามว่าเราหยุดได้แต่ว่าถ้าเราหยุดเงี้ยมันก็จะขาดเวลาไปเยอะมากกับการที่อย่างเช่นต่อเพลงใหม่ หรือว่าเปลี่ยนรายละเอียด เพิ่มบล็อกแล้วแบบถ้าเราไม่ต่อตั้งแต่ตอนนั้นเราขาดไปพร้อมกับเพื่อนเราก็ต้องมานั่งตาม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 ทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน มันใช้ได้กี่รอบแล้วแต่ค่ะว่าแบบเราฉีดเยอะฉีดน้อยขนาดไหน สู้ชีวิตมากใช่ค่ะช่วงนี้สู้ชีวิตมากเลย อันนี้มีซ้อมวันนี้มีซ้อมค่ะวันนี้มีซ้อมตอน ทุ่มถึง 5 ทุ่ม แต่พวกนี้ต้องหยุดเพราะพวกนี้มีงานช่วง4 โมง 4 โมงก็คือต้องออกจากหอแล้วแล้วหนูเลิกเรียน 4:30แล้วหนูต้องแต่งหน้าทำผมอะไรอีกก่อนจะไปหออีกตรงนี้ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเปลี่ยนเสื้อกว่าจะอะไรอีก ตอนแรกกะว่าจะลาช่วงบ่ายแต่ทีนี้แม่หนูบอกถ้าจะลาช่วงบ่ายก็ลามันทั้งวันไปเลยแบบไปเรียนครึ่งวันก็ไม่มีประโยชน์ ก็เลยค่ะขอบคุณค่ะกินข้าวกินยาละค่ะ แพงไหมจะซื้อบ้าง หนูไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่านี่คุณแม่ซื้อมาให้ เอาไม่น่าแพงมาก <coughs> จวดจริงๆสดชื่น เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณค่ะอย่าลืมกินข้าวกินยานะ ได้เลยหนูกินข้าวกินยาแล้ว ขอบคุณพี่ฟิตครับ วันนี้หนูก็เอามาไลฟ์สัก20 นาทีค่ะทุกคน ระวังซ้อมหนักแล้วหน้ามืดเป็นลมเป็นแล้วนะ ใช่หนูก็กลัวเป็นแบบนี้ member ก็มีป่วยกันเยอะแบบอาจจะเป็นด้วยความที่บอกว่าไปติดเชื้อมาแล้วยิ่งแบบช่วงนี้หนูนอนน้อยด้วยไม่ใช่ช่วงนี้คือนานแล้วที่แบบนอนน้อยทำให้แบบเหมือนภูมิมันตกมันก็เลยติดเชื้อง่ายแบบนี้ค่ะทุกคน ตอนไปงานไปกินข้าวกับซินดี้เบอรี่อร่อยไหมอร่อยค่ะ นอนเยอะๆขอให้หายป่วยไวๆช่วงนี้หนูหาเวลานอนไม่ได้เลยค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยเดี๋ยววันนี้หนูก็แต่พรุ่งนี้หนูได้ตื่นสายอยู่เพราะพรุ่งนี้หนูหยุดโรงเรียนเพราะถ้าหนูไม่หยุดโรงเรียนวันนี้หนูก็น่าจะได้นอนสัก เที่ยงคืนตีหนึ่ง ว่าอยู่สโมสรเหรอครับใช่ค่ะ งานรู้สึกพี่มาหาด้วยล่ะอุ้ยขอบคุณนะ <coughs> ถ้าหนูไม่เหนื่อยหนูก็ลงกันได้นะไม่เป็นไรนานๆทีมาไลฟ์กับทุกคนบอกว่าอยากมาเจอทุกคนเพราะว่าเยี่ยวนะทุกคนมาแล้วตอนแรกกะว่า กลางคืนวันอาทิตย์ หยุด เบี้ยวนัดหนึ่งรอบแหละกะมันจะไล่วันจันทร์สรุป ติดงานด้วยแล้วก็อยู่ดีๆน็อกค่ะทุกคนก็เลยอดไล่เลย พี่ก็ใจคนจัดงาน2 ดึก2 วัน2 วัน2 วันคืน2 วัน 2 คืนก็ไม่ได้หยุดพักเหมือนกันใช่ วันนี้เช็ดตัวกินยากินค่ะวันนี้เช็ดตัว ไม่อาบน้ำนะ กินยากินข้าวแล้ว ปีใหม่ไปเที่ยวไหนไหมหนูคิดว่าไม่น่าได้ไปเที่ยวค่ะน่าจะงานเยอะอยู่เหมือนกันแค่ ตอนแรกหนูอยู่เดือนพฤศจิใช่ไหมหนูคิดว่าธันวาจะ ไม่มีงานค่ะทุกคนที่ไหนได้ ธันวางานพืบเลยไม่ต่างจากพฤศจิเลยค่ะเหมือนแบบ มันมีงานช่วงพฤศจิเยอะใช่ไหมแล้วก็มันไม่ได้เป็นงานเยอะหรอกแต่ว่ามันเป็นซ้อมเยอะทีนี้ ตอนแรกเห็นตารางธันวาแบบไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ สรุป ถึงเดือนธันวางานเยอะเลย ช่วงนี้อาบน้ำไหวไหมอาบหนูอาบตลอด หนูอาบตลอด แบบนั้น ตอนนี้หนูง่วงมากเลยหนูอยากนอน งานโหดเหมือนโกน member มาใช่ไหมว่าใช่ เราว่าเต้นกากากันนะอุ้ย เราว่าเต้นทวินเทวราชกับค่ะทุกคน ไม่สบายใจเช็ดตัวกันนะ ได้เลย ช่วงนี้ต้องทำใจ ดูเทศกาล ช่วงนี้แบบเน้นซ้อมเยอะ ไม่นอนไม่ได้พักผ่อนหนูไม่รู้จะไปนอนไหนอะค่ะทุกคนเพราะว่าที่สโมก็เสียงดังนอนไม่หลับแน่นอน ก็ในรถไม่อยากเปิดแอร์เพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่หมด ไม่เคยได้เจอว่าตัวจริงๆสักทีรองานจากมือ48ไปหาแน่นอนได้เลยค่ะ อย่าลืมทำทรงทวินเทลมาด้วยนะ ก่อนลงขอตีลังกาสักรอบหนึ่งรอเล่นนะคะเดี๋ยวมืดไปลง หนูว่าก่อนตีหนูเป็นลมคาทีนะคะแค่ลุกหนูก็เป็นลมแล้ว พอตัวจริงน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ลงไลน์แล้วไปพักผ่อนไม่เป็นห่วง ไม่เป็นไรเพราะว่า ยังไงหนูก็ไม่ได้นอนอยู่แล้วเพราะหนูไม่รู้จะไปนอนไหนค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวหนูก็ต้องไปซ้อมต่อแล้วหนูไม่อยากหลับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะง่วงเนี่ย เสียใจมากช่วงนี้แบบกินน้ำเย็นไม่ได้เลยแล้วแบบซ้อมเลยเนี่ยก็อยากกินน้ำเย็นให้สดชื่นแต่ก็กินไม่ได้ นอนในงานพี่กินข้าวที่เดียวกับร้านหนูด้วยแล้วหนูเก่งกินเก่งนะ ขอบคุณที่มาหากันที่งานกันก็ หนูกินเก่งมากร้านไหนเอ่ย ให้ไว้ลูกขอบคุณค่ะหลังจากลงแล้วหนูจะทำอะไรต่อหนูก็คงขึ้นไปบนสโมแล้วก็ไปทวนท่าเต้นก่อน ก็แบบมันมีตอนหนึ่งที่หนู ตารางเรียนมันซ้อนกันค่ะทุกคนมันมีเรียนเต้นของ B3 ใช่ไหมคะทุกคนและทีนี้หนูก็มีอัดเรียนร้องเพลงด้วยทีนี้มันแบบตารางมันซ้อนกัน ตารางมันซ้อนอย่างเช่นแบบ ว่าจะแฮชชื่อ ไม่แฮชชื่อแหละอย่างเช่นแบบซ้อมตั้งแต่บ่ายถึงสมมตินะแต่หนูจำไม่ได้แล้วเวลาไหนบ่ายถึง5 ทุ่มเนี่ยแล้วมันก็มีซ้อม ร้องเพลงมาตอน2 ทุ่มถึง5 ทุ่มอะไรแบบเนี้ยแบบมันมาซ้อนกันนะคะทุกคน ก็เลยทำให้ พอหนูขาดไปตอนร้องเพลงใช่ไหมพอหนูทุกคนใช่ไหมว่าหนูขาดไปแป๊บเดียวอะครูเขาต่อเพลงใหม่ไปแล้ว3เพลงอะ B3 อะ3เพลงแล้วหนูยังไม่ได้ต่อเลย เห็นไหมหนูเลยบอกว่าหนูไม่อยากหยุดเพราะว่าตอนนี้บางเพลงแบบยังไม่เสร็จเลย แล้วมันต้องต่อท่าอย่างเงี้ย ไปหลังเขามันก็จะหนักหน่อยค่ะ โน้จะเลปี้เดี๋ยวเชียร์ไหมจ้า ให้หายก็ค่อยกินอย่างนี้ใช่ ชุดสโนไวท์สวยมากลูกขอบคุณค่ะ ซ้อน2ใช่ไหมหรือซ้อน3บางครั้งซ้อน3นะคะแบบซ้อนซ้อนอะไรซ้อนเยอะๆแต่เขาก็พยายามไม่ให้ซ้อนอยู่เหมือนกัน แบบตอนนี้พยายามจะหาตารางของ BT เพราะว่า BT มีเวลาซ้อมน้อยมากเพราะว่า ตอนนี้แบบซ้อมเยอะมากแบบหมายถึงแบบมันหลายโปรเจกต์ใช่ไหมล่ะทุกคนมันก็แบบมาทับๆกันแบบไหนจะแบบว่า original แบบมันก็ยังมีบางเพลงที่แบบมันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวมันจะใกล้ออกงานแล้วมันก็มีซ้อมเยอะ BT อีกเพราะว่าหลัง original ก็จะมี BT อีกคอนพิซจังอีกทุกคนแล้วก็ไหนจะ Rumor อีกแล้วตอนนี้อะไรมีซิงเกิลใหม่ๆแล้ว <laughs> แบบอัดมากจนแบบว่างานนี้ก็อยากเสียบเข้าตารางนี้แล้วประเด็นคือหนูไม่ได้ปิดเทอมไงหนูก็เลยแบบ ไม่มีเวลาหยุด ขอโทษนะไม่ได้โทรศัพท์กับหนูตอนแรกคิดว่าไม่ได้ไปไม่ได้เลยไม่ได้ซื้อบัตรไม่เป็นไรค่ะ แค่ฟังก็เหนื่อยเท <laughs> หนูก็เหนื่อยเลย แล้วก็ หนูก็ดีใจที่มีงานหนูก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดแต่ถึงแม้ว่าหนูจะจำตารางซ้อมไม่ได้ก็เถอะ เพราะแบบตารางเปลี่ยนบ่อยอยู่นะ แบบเดี๋ยวเปลี่ยนวันนี้ไปวันนี้เราแบบมันเยอะมากเลยทุกคน ก็เลยแบบจำไม่ได้เลย คือทุกวันนี้ตอนนี้ไม่มีงานวันไหนแล้วนะที่แบบไม่มีวันหยุดที่มีวันหยุดตอนนี้คือไปเอียดยิ่งเลย ส่วนนักแกขอบคุณค่ะแสงธรรมชาติกำลังดีเลยแต่มืดไปหน่อยอยู่ <laughs> มืดไปหน่อยใช่ไหมคะตอนแรกหนูจะพาไป ดู อีกที่หนึ่งที่แบบว่าวิวดีมากเลยนะแต่ว่ามันไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ค่ะทุกคนแล้วหนูกะจะไลฟ์ประมาณ20นาที30นาทีประมาณนี้ ใช่กะจะไลฟ์ประมาณนี้แต่ว่าไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์แล้วจะให้หนูถือก็จะเมื่อย ทำไมหน้าใกล้จังกลัวไม่ได้ยินหรอเปล่าหนูเล่นเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวอีก5นาทีหนูก็ลงแล้วฮะ สู้นะเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณค่ะ หนูก็อยากให้ทุกคนมางานกันเยอะๆเพราะแบบพวกเราซ้อมหนักมากมากแบบหนักมากจริงๆค่ะทุกคน ซ้อมหนักชนิดที่แบบว่าป่วยก็อยากให้มาซ้อม หนูลองวิ่งสัก 3-4 ครั้งดูหน้ามืดแน่โอ้ เป็นห่วงนะ อาจจะระวังยุงกัดนะว่าตอนนี้มืดอยู่แต่ว่าไม่ขนาดนั้นค่ะทุกคนอาจจะยังไม่ มาเยอะ ถ้าไม่ไหวหนูก็ลงก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูก็ต้องนั่งรออีกประมาณ20 นาที หนูว่าหนูไป 6:30 หนูเรียนทุ่ม ถึง 5 ทุ่ม เอายุงกัดนาได้เลยค่ะ รอบนี้โดนมาว่าสปอยเอ้ยสอยปลายคางด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคุ้มแหละ ผู้ช็อตใช่ไหม คราวหลังพกสปอตไลท์ดูปิดอ๋อสปอตไลท์ล่ะค่ะก็จะแสบตาหน่อย ระวังวันนี้ซ้อมเลี้ยงไม่ไหวนะ เฮ้ยไม่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ ไม่สบายก็ต้องไปซ้อมค่ะ คือไม่ใช่ว่าหยุดไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็หยุดได้แหละแต่ว่ามันไม่ควรหยุดแล้วแบบ ถ้าแบบอย่างเช่นเราเสร็จหมดทุกอย่างแล้วอย่างเช่น original จบหมดสมบูรณ์แบบแล้วมาแต่ทวนๆเงี้ยอันเนี้ยเราก็ยังพอหยุดได้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีเพลงที่แบบยังไม่สมบูรณ์ถ้าเราขาดเงี้ยเพื่อนเพื่อนต่อท่าไปแล้วเรามาทีหลังเงี้ยแล้วเราไม่ได้มีแค่งานเดียวเงี้ยที่แบบจะมาตามได้ง่ายๆเรายังมีงานอื่นรอเยอะ จะไปให้แกจ่อยไปครั้งบ่อยๆเลยดีมาได้เลยฮะ แต่สัญญานะว่าถ้า ไปได้พี่จะได้หาหนูแน่นอนได้เลยฮะ ได้เลยได้เลยฮะ หนูก็ตอนแรกหนูก็อยากตอนแรกหนูกะว่า กลางคืนตอน เที่ยงคืนหนูอยากมาหาทุกคนมากเลย อยากมาหาทุกคนมากเลยแต่ลืมไปว่า ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นตี 4อีกโอ้ พออาจารย์บอกอ่ะงั้นวันจันทร์เมื่อไหร่ละกันสรุปงานตั้งแต่เช้าถึงบ่าย แล้วอะไรอีกกลางคืนมีซ้อมอีกเราซ้อมอะไรคะไม่ได้ซ้อมค่ะนอก หลับเป็นตายตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้า พี่อ๋อมียาให้ทานไหมไม่เป็นไรค่ะไม่มีแต่ว่าหนูซื้อกินเองค่ะ โอเคทุกคนดูไปแล้วนะขอบคุณมากเลยที่วันนี้เข้ามาดูกันบาย สวัสดีค่ะขอบคุณที่วันนี้เข้ามาดูขอบคุณสำหรับงาน Two Shot ด้วยเนาะที่มาหากันไว้วันที่ 20 21 22 นะคะมาดูกันได้นะวันที่ 20 จะเป็นงานกาล่า 21 22 จะเป็น stage original นะคะแล้วก็วันที่ 25 เป็นคอนของพี่สัจจัง แล้วก็น่าจะมีอยู่ที่ 29 ด้วยจะเป็น stage B3 ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับคุกกี้ที่ปามาให้ด้วยนะคะไว้เจอกันงานนะ